ก็ได้รับมอบหมายมาเหมือนกันว่าให้มาสะสางเพราะว่ามันมีหลายจุดที่มันไม่ยุติธรรมกับคนอื่น หมายถึงไม่ยุติธรรมกับทุกๆคนเนี่ยไม่ยุติธรรม คุณจะค่อยๆเล่าไปนะว่ามันไม่ยุติธรรมยังไง แล้วเราควรจะต้องทำยังไง เรื่องแรกเนี่ยครูกำลังดูอยู่ตลอดครูกำลังเช็ค acting ของคลาสครูนนท์อยู่แล้วครูก็เห็นปั๊มเห็นกรีน ออกไปข้างนอก นะคราวนี้ครูจะพูดขอให้ทุกคนมีความ ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองนะครับ ทุกคนนะครับ ออกไปข้างนอก ปุ๊บ รถพยาบาลจะมารับสองคนนี้ก็คุยกันเริ่มจากการแซวกันเล่นว่ากรีนร้องไห้ทำไมไอ้ตรงอื่นก่อนหน้านี้ไม่เอานะไม่นับเอาข้ามมาตรงเนี้ยตรงจุดประเด็นสำคัญเนี่ย ร้องไห้ทำไมทางนี้ตอบว่า ไม่ได้ร้องไห้ และ อะไร ไม่ได้ร้องไห้ก็พูดเหมือนว่า มีพี่ปั๊มที่ไปร้องแอบร้องไห้คนเดียวมีคำนี้ออกมาไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ่ะพอได้ยินคำนี้ปุ๊บอารมณ์เปลี่ยนปั้ง เสร็จปุ๊บปั๊มก็ถามกรีนว่า เอ้ยปั๊มก็บอกว่าปั๊มไม่ได้ร้องถูกป่ะปั๊มครั้งเดียวตอนครูบีก็จบแล้วถูกไหม ปั๊มก็เลยพยายามจะถามว่าใครเป็นคนพูดหรือปั๊มทำตอนไหน นะครับซึ่งกรีนก็บอกว่าจำไม่ได้
คือจำไม่ได้ว่าใครพูด
จำไม่ได้ ก็แค่นี้ แต่ทีนี้มันไปเพิ่มประโยคในใจขึ้นมาว่าไอ้การกระทำแบบนี้มันหมายความว่าเรียกร้องความสนใจขโมยซีนขอความสงสารขอคะแนนโหวตมันก็เลยทำให้ปั๊มเนี่ย โมโหหรือเสียใจหรือผิดหวังอะไรก็แล้วแต่ในระหว่างที่ไปโรงพยาบาล ครูก็ยังนึกว่าครูก็เห็นอาการปั๊มมันก็เซ็งอะไรมันก็ฟึดฟัดฟึดทัดของมันซึมสลับไปมาแล้วมันก็ไปโรงพยาบาลทางนี้ก็เล่นเรียนกันไปต่อตามปกติ พอกลับมาปุ๊บข้ามช็อตไปตู้มไปห้องครูใหญ่ ปั๊มก็ลุกขึ้นมาพูดบอกว่า แต่ครูเดานะว่าสิ่งที่ปั๊มคิดว่าคนพูดเนี่ย ปั๊มก็ต้องคิดว่าเป็นพวกนี้พูดปั๊มถึง รู้สึกเสียใจผิดหวังมากถ้าปั๊มคิดว่าเป็นกลุ่มคนอื่นพูดปั๊มก็จะไม่เท่านี้ถูกต้องไหมครับ แล้วความรู้สึกปั๊มในชั่วโมงนั้นเนี่ย ปั๊มไม่มีความสุขแล้วที่จะอยู่กับคนไม่จริงใจถูกไหม ปั๊มยอมออกดีกว่าถ้าต้องอยู่กับคนแบบนี้ถูกไหม ถูก พอคุยกันไปคุยกันมาปรากฏว่า คือไอ้คำพูดบอกว่าปั๊มแอบไปร้องไห้คนเดียวเนี่ยก็ไม่ได้ปั๊มเองก็ไม่ได้สื่อให้ชัดว่าเขาพูดในอารมณ์ไหน เขาพูดเพื่ออะไร ซึ่งก็ไม่มีใครจำได้ แล้วปั๊มก็ มาระเบิดใส่ในห้องกับเพื่อนๆทุกคน ด้วยคำพูดที่ว่าถ้าพวกคุณอยากแข่งอยากชนะมาก เอาเลย แล้วปั๊มก็พูด เป็นทำนองว่าทำไมต้องมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมการ discredit การอะไรกันเยอะ จนกระทั่งเพื่อนออกไปสองคนนี้ยังอยู่เข้ามา อยู่กับครูใหญ่ ปั๊มก็พูดบอกว่า ครูใหญ่ถามว่าปั๊มคิดว่าใครพูด แต่ประเด็นน่ะมันไม่สำคัญหรอกว่าใครพูด ประเด็นมันสำคัญว่าสิ่งที่เขาพูดน่ะเขาต้องการอะไรหรือเขาพูดในอารมณ์ไหน ไอ้คำว่าสร้างซีนขโมยซีนเรียกเสียงโหวตเรียกความ มันเป็นคำมาจากปั๊มคนเดียวถูกไหมกรีนก็ไม่ได้พูด ว่าเขาพูดแบบนี้สรุปปั๊มก็คิดตรงนี้ขึ้นมาแล้วปั๊มก็พยายามจะมาหาตัวคนพูดโดยที่ปั๊มก็ไม่รู้ว่าใครพูดแต่ใจปั๊มคิดว่าคนที่สนิทกับปั๊มมากที่สุดพูดมันเหมือนว่าหักหลัง พอสองคนนี้เข้ามาเคลียร์ แต่ว่าข้อหาที่ปั๊มศาสตร์ไปเนี่ย มันดันศาสตร์ไปโดยที่ไม่รู้ว่าใครไง คนอื่นๆที่นั่งอยู่เนี่ย ผมดูหน้าเขาก็คือ งงช็อกตกใจทำไมคุณจะออกเฮ้ยมันร้ายแรงไงขนาดนี้เหรอมันมีการทำร้ายกันหนักขนาดนี้เหรอ แล้วก็เสียใจว่าทำไมปั๊มพูดแบบนี้ แต่ผมก็ไม่เห็นอะไรมากไปกว่านั้นเสร็จแล้วยังไงต่อ สองคนนี้พูดพอปั๊มเริ่มคลายใจว่าไม่ใช่ไม่ใช่ มันก็จบมันก็ไม่มีตัวตนในห้องนั้นปั๊มก็ยังพูดไล่ทีละคนด้วยซ้ำว่าเป็นยังไงถูกต้องไหมครับ จะให้ครูพูดไหมว่าปั๊มพูดถึงคนอื่นยังไง ปั๊มก็บอกก็คือครูใหญ่ถามว่าใครเป็นคนพูดปั๊มคิดว่าใครเป็นคนพูดที่ครูปุ้มถามเนี่ยเพราะว่าเผอิญครูปุ้มเนี่ยไม่ได้น่าจะไม่ได้ดูแต่แรกก็ไม่รู้ข้อมูลว่าเหตุมันมายังไง ก็นึกว่ามันมีการพูดในอารมณ์นั้นจริงๆปั๊มก็ไล่ทีละคนว่าอย่างพี่โบเนี่ยปั๊มไม่รู้ อย่าง มิกรีนไม่เกี่ยว กู๊ดนัท รอนพริ้งเขาใส่เกราะมาตลอดเขาจะไม่พูดคำนี้ให้เขาดูไม่ดีหรอก โอ้โห มันก็เหลือสี่คนนี้เท่านั้น พอสองคนนี้เคลียร์ตัวเอง เสร็จปุ๊บมันเหมือนปั๊มเข้ามาปั๊มก็สายขี้ใส่ทุกคนน่ะ พอสองคนนี้เข้ามาล้างขี้ออกสองคน ล้างให้มิกกี้คน แต่ผมก็งงว่าทำไมคุณไม่พยายามบอกเขาว่าเฮ้ยเราจบแต่ไอ้ที่เลอะๆไปเนี่ย ยังไงอะ พอหลังจากนั้นมันมี3 episode episode 1คุยในห้องครูใหญ่ episode 2มาคุย ในห้องน้ำชาย episode 3มาคุยข้างหน้า อันหลังนี่มีมิกกี้มา ครูก็เห็นว่ากี่เริ่มจะดีละ เริ่มบอกว่าไม่มีใครเขาจะแข่งหรอกเริ่มอธิบายแต่มันก็ยังไม่จบ พอสองคนนี้เริ่มเคลียร์ตัวเองจบปั๊มก็สบายใจขึ้นเพราะว่าปั๊มเชื่อใจแล้วว่าสองคนนี้ไม่ได้พูด ไอ้คนอื่นก็ไม่น่าจะพูด สบายใจปุ๊บจบ สองคนนี้ก็เริ่มสบายใจที่ เราเคลียร์ตัวเองได้ คราวนี้เริ่มคะนองปาก เข้าไปในห้องน้ำชายคุยกันไอ้ตรงเนี้ยเลยเนี่ยที่มันทำลายอะไรทั้งหมดทั้งมวลของครูไปเลย ไอ้ episode 2ในห้องน้ำชายเนี่ย มันมีหลายทัศนคติที่ครูห่วงมากครูไม่สบายใจ นอนไม่หลับ แบบ การแบ่งพรรคแบ่งพวก คำว่าพวกเรา หรือคำว่าแบบถ้าเป็นข้างนอก เดินไปตบหัวแล้ว หรือคำว่าพอเห็นไหมพอปั๊มบอกว่าปั๊มจะออก สองคนนั้นยิ้มหันมามองหน้ากันแล้วยิ้มเลย ครูก็ไม่เห็นว่ามีใครยิ้มเลย ถ้าปั๊มเห็น ปั๊มแน่ใจว่าเขายิ้มในอารมณ์อย่างนั้น ครูจะถามปั๊มให้ปั๊มคิดนิดหนึ่งนะว่าถ้ามันมีการเล่น